เอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะฮะก็โอเควันนี้ผมก็จะมาสอน ทำไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะก่อนที่จะสอนนะผมขอขอบคุณ fan art นะครับผมนะก็ขึ้นรูปตามนี้เลยนะครับผมนะขอบคุณมากจริงๆนะดีใจมากเลยนะครับผมเป็นครั้งแรกนะที่มี fan art กับเขานะฮะก็โอเคนะสำหรับใครที่อยาก เป็น fan art ผมนะก็สามารถวาดรูปแล้วก็มาส่งที่ผมได้นะฮะที่ Facebook นะฮะลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะก็วิธีการทำควันนะครับผมนะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับผมนะไม่ใช่ควันจากไฟแช็กไม่ใช่ควันจากไฟไหม้อะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับผมนี่นะดูดูหน้าผมนะดูหน้าผมไม่ใช่นะครับผมนะก็วิธีการสร้างนะครับผมให้เอาไข่ไอตัวนี้มานะครับผมนี่นะฮะนี่ดูฮะดูควันมันเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับผมนะก็ ฆ่ามันแป๊บหนึ่ง โอเค มันเมื่อไรจะตายวะชิบหาย โอเคตายแล้วนะครับผมนะก็ ขุดหลุมนะฮะสามบล็อกนะหนึ่งสองสาม สามเออนะฮะก็ เอาไอตัวนี้ยัดลงไปเลยนะครับผมนะก็ สำหรับเครื่องผมนะฮะมันใส่ได้แค่สิบห้าตัวนะมันเยอะกว่านั้นคือมันจะแหลกนะครับผมนะสำหรับใครที่เครื่องแรงๆนะก็สามารถยัดมันไปได้เลยห้าสิบหกสิบตัวแล้วฮะก็ แล้วแต่เครื่องนะฮะโอเคเครื่องผมใส่ได้แค่สิบห้าตัวนะฮะ หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
สิบสี่ สิบห้าโอเคนะครับผมนะก็ เสร็จแล้วนะฮะเราก็ใส่ป้ายนะฮะวางป้ายไว้ตรงบล็อกตรงนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วก็เอาพรมนะฮะพรมตรงนี้สีอะไรก็ได้นะฮะมาวางนะฮะ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะก็สามารถตกแต่งได้ตามสบายเลยนะครับผมนะ ก็ นี่คือแบบไว้ตกแต่งเฉยๆนะดูดินะ โอ้ยไอ้เหี้ยตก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  ไอ้เหี้ยกูบินขึ้นไม่ได้ ไอ้เหี้ย โอเคโอเคบินขึ้นนะฮะก็ เดินผ่านคือตกในครับผมน่ะก็ น่ะทุกทีมันจะไม่ตกไม่ใช่หรอในเวอร์ชันอื่นๆผมก็ไม่รู้นะผมนี่สามารถวางได้แล้วไม่ตกไม่ใช่หรอ เฮ้ยนี่ทำไมมันทะลุวะนะฮะก็มันอาจจะอัปเดตก็ได้นะครับผมนะก็ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะไงฝากกดไลค์หรือกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมนะฮะบ๊ายบายครับผมไปเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม